กลับบ้าน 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 ช่วยหนูด้วย หนูอยากกลับบ้าน
หนู หนูเข้ามาได้ไงจ๊ะ
อย่าปัดแรงค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาเจ็บ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
แม่
ตกใจอะไร แม่แค่พอกหน้าโอ้ย นี่ตื่นแล้วก็รีบไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเร็วคุณป้าเมตตากับหนูกรุณากำลังจะถึงแล้วเนี่ย
มาทำไมครับ
เอ้า ก็ที่คุยกันเรื่องเมื่อคืนนี้ไง
คุณแม่โทรบอกเขาหมดเลยเหรอครับ
โอ้ย เขาพูดกันให้แซดหนูนาโทรมาหาแม่แต่เช้าเลย ไปเร็ว ไปไปแต่งตัว แล้วนี่น้าใบตื่นหรือยังฮะน้องสา
ตื่นแล้วค่ะกำลังอาบน้ำอยู่เดี๋ยวน้องสาขึ้นไปดูอีกทีนะคะ
ไปเลยไปเลย
บัคกะบูอินเตอร์